ยืนทำอะไรวะลงดิ
พี่ไม่เรียกไปเอาข้าวมาพี่ ขอโทษพี่เอาใหม่แก้แก้แก้
เคลียร์เลยเคลียร์เลยกัด
แก้แก้แก้พี่แก้แก้แก้
กัดเคลียร์เลยอย่างเงี้ย
ยืนดูเพื่อนตายเป็นมึงเอาเอดีไหมกูดิ สองแปดเจ็ดเก้า
ปะพี่เอาใหม่
รอบนี้ใครเรียกอีกอ่ะ
ไม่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 แล้วพี่ชายนี่นี่พี่นี่ด้านหลังแก้แก้
สู้ไหน
ตัวนี้เลยใกล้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 
เนี่ยเนี่ยตู้เหลืองตู้เหลือง
เอาดิเอาดิเมื่อกี้แม่งลุมเราเว้ย
ผมแม่งดิ เฮ้ย ล่วง เฮ้ย สิง สิง สิงเออ สวัสดีครับ เอ้ยเขาเราขวัญนะครับเจ้าเบลขอบคุณครับสวัสดีครับ ไป ล่วง ล่วง กตี เฮ็ด เฮ้ย โอ้จะทำพี่ชนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยอีบุกกันเองยังไงยังไง เออ เหมือน
ไม่ตอบเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปตู้ฟ้าด้วยตู้ฟ้าไปตู้ฟ้านะ ข้างหน้าข้างหน้า
เห็นปะถ้าเราลงกันหมดอ่ะ
ในในในวอลในวอล ฟังสรุปคร่าวๆนะสามทุ่มมีซ้อมกับ เอ็ม ดี ปืนสามที่เหลือไม้มีด
ตู้หน้าพี่เค
อุ้ยสวัสดีครับ
รีบตามคนกันด้วยนะครับ
ไม่พี่เตียวที่เขาขอซ้อมเขาขอซ้อมข้างนอกเหรอ
ใช่
ใช่ใช่โชว์
ยายาคอมพังเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้เอ้ยลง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 ไปโชว์ดิลงไปโชว์ดิ ดูมันเด็
ไอ้เชี่ย
โอ้อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ
มึงไม่เป็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดู
อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ
ดู
ครั้งที่ห้านี่ไม่ควรแล้วนะไอ้กัส ไม่ควรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอซับกับ เอ็น เอ็ม ดี ครับ
สวยเออ มันมึนจัดเลยอ่ะ
ไม่เป็นเลยพี่มันอ่ะ
มันไม่ค่อยเป็นนะ
ใช่น้องมันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นนะ
โอ้งานเตียวอ่ะ
อุ้ย
อันนัวเลย
อุ้ย เวอร์ ยังไงยังไง โอ้ยหัวไม่แตกว่ะเป็นเรื่อง โอ้โหพี่ล่วงไปแล้วนะครับผม หนูรับ
อยู่แลนด์พี่อ่ะพี่บอก
อ๋ออ๋อ
พี่คุยกับใคร
เออไม่ใช่ครับ
แล้วลินมีเท่าไหร่ในตัวจะได้เบิกไป
กระสุนเหรอพี่ เบิกผมเคยผมซื้อไว้ห้าสิบตอนนี้อยู่นะ
โอ้โหล่วงว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เว้ยขอบคุณรองขวัญนะครับเอากัดโอ้โหลวงหมด หมด เอาลวงหมด สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับ ขอบคุณน้องขวัญนะครับ สวัสดีเอ้ย สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ วันนี้มีซ้อมหนูเพิ่งรู้นี่
ตู้มันเสียไปแล้วพี่ตู้มันเสียไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ เขาเพิ่งนัดเลยเปล่าใช่น่าใช่นะ เฮ้ยเขาเอาขวัญนะครับคุณย่า
ดีเทวอยี่สิบค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรวะเอาใหม่ดิ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
ขอแก้อีกรอบนึงได้ไหม
พลาดเหรอพี่
ไม่ครบว่ะคือถ้าเราครบนะว่าพวกมันจบว่ะ
จมว่ะพี่จมเลย
เออใช่ปะ
จริงครับพี่ชาย
เฮ้ยถ้า ไปเยอะเขาจริงจังด้วยว่ะ
รออะไรพี่ น่าสวย โอ้ยขอบคุณครับ
ฮัลโหลแรงดำผ่านสองอยากได้การครบตรงนี้ปะ
พี่ฮาลานะครับไปครับ
ลาไปไหนอ่ะ
ไปเหรอ
แนะนำอะไรครับเอาแค่ไหน
เจ็ดตัวผมจับ
โอ้ยยังไง ยังไง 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 ปิดแก๊งนี้ก็เลยมันเยอะ
ไอ้เหี้ยเฉียวหัวจัดเลย
อย่างแรกไม่ควรเลยนะเมื่อกี้
เฉียวหัวจัดเลยว่ะตะเกีย
อย่างที่สามเลยไม่ควรนะโดนอี
อะไรอย่าพึ่งดิมันยังไม่เกิดเกิดแล้วเนี่ยโอ้
กัดกัดกัดโอ้โหไอ้บ้าเออ พี่เคพี่เค พี่เค พี่เค อย่าอย่ารั่วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เค no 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 no
โอ้มันเกิดมาตายอีกแล้วเว้ยกูว่าแล้วกูโดนไม่ยุดอ่ะ
สวย สวยโอ้โหชุบน้องชายคนนี้เออ อย่า
เอ้า
<laughs> ล่วงเบิด โอ้ล่วงหมดครับ เดี๋ยวพี่เคพูดไม่หยุดเลยใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย แชร์เยอะของครับ โอ้ เอเดไม่มีหน่วยรบพิเศษเลย
ทีมให้
เอาตู้หาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนมาชุบ สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
หมอหมอ
พี่เคยังไงยังไงยังไง
ยังไงอะถอนดิ
เรียบร้อยครับ
ต้องไปต่อดิ
แก้ดิ
พี่ชาย ไม่มีใครมาช่วยเลยวะ
เลยเหรอ
สวัสดีครับ
มาไม่ครบไงถ้ามาครบอะเป็นไงวะ
เขารางวัลนะครับจริงครับพี่ชายอุ้ยได้เนียนะโอ้โหแกงอะไรเนี่ยมาเป็นกองทัพเฮ้ยเอ้ยอยาเฮ้ยเอาเอาคืออะไร อยาอยาเฮ้ย
ไม่ไหน
แเก็บผู้หญิงสองเลย เอาหายวะ ดูดูคุณย่าสไลด์อีโมโชเลย โอ้
ถือปืนทำไมพี่
โอ้ยตื่นเต้นอย่าตื่น
อยากตื่นเต้น
<laughs> อย่าตื่นเต้น
<laughs>
อีกตีเนี่ย เพื่อนตาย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 
มามาผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นิ่งไว้ นิ่งไว้เลย ปฏิ หมดหมดปะเหลือสอง
ใช่พี่นี่
ยังไง โอ้ โอ้ย เพื่อน คัด สวย
โหงานหยาบ
สวยไม่เป็นกันยา กันยาล่วงยาล่วง โอเค มันอยู่นี่ เฮ้ย บอกไม่ใช่แล้วนี่ หรือไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ เขารอก่อนนะครับขอบคุณครับ โอ้โหรวย ไม่เป็นไรได้แก้แค้นอยู่ตะกี้
เรียบร้อยครับ
ไอ้เป็นว่าไง
ว่าไงอะไรเอดีหมด
เฮียเคเฮียเคว่าไงอ่ะ
เกาะหมดแล้ววะต้องยอมรับปะ
ต้องยอม
เออเฮ้ยไม่ได้ยอมแพ้ว่ะแต่ต้องยอมรับแล้วกันมา โดูกับแรง
โกทูกับแลนว่ะ โดน แต่ไม่ตามเมื่อกี้ได้ล้างแค้นอยู่ เต็มลำ
ใช่มีแจ็ค
<laughs>
มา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 แผนสุดท้ายมา
อุ้ย หลานฟิวเลยใช่ครับ เอานะเจครับถ้ามาถ้ามาเยอะชนะเลยวิน เอาความขวัญ
โอ้ใจมันได้จริงว่ะใจนี่มันได้จริง
ไม่มีเอดีแล้วพี่โอ้
เอ้า
บอกว่าไม่มีเอดีเพื่อจะตายทำไม โอ้ อุ้ยสวยพี่ชาย อย่าอย่าล่วงพี่ชาย
ได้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 
ขอได้ไหม
วิ่งเลยเหรอพี่หรือว่า สองเจ็ด
โหลไม่มีไอดีไม่มีเกาะ
เลขพี่มามามา
มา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  สองเจ็ดศูนย์หก เฮ้ยอีฟอีฟอยู่เหรอพี่
เอาพี่
เฮ้ยสองเจ็ดศูนย์หกเร็วดิ
โอ้สองเจ็ดศูนย์หก สองเจ็ด
สวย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 
ไปพี่ ก็ ต้อง skin ไม้น่ารักแล้วจังหวะนี้ ยังไง skin ไม้นี้แล้วหนูตีลั่นด้วยนะบอกก่อน
ไม่มีใครไปใช่ปะ
พี่พี่เราสองเดียว พี่อยู่ไหน
อยู่กับผมมัน
ตีไม่โดนหรอ ไป เฮ้ย เฮ้ยพี่เปาโอ้โหมาเต็มเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเอดีเบิด พี่ชนกันก่อนเลยครับ โอ้โหยังไง พี่เปาล่วงไปแล้ว เอดีหมดครับผมจังหวะนี้ โอ้ เจอพี่ jackeyy ว่ะโอ้ตะกี้เจอรุ่นใหญ่กลัวเลย ไม่ได้ตะกี้เจอพี่ jackeyy ตกใจเลย พี่เปาด้วยมามาทั้งแก๊งเลย ผมว่าต้องยอมแพ้ละ
โดน
โอ้หมอก็จะมา ตะกี้เราต้องแก้พี่ jackeyy พี่รุ่นใหญ่นะครับ อุ้ยเอาเขาล่วง
อันนี้ตู้น้ำใช่ไหมครับ ขอพูดได้ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
เสียงหล่อมาเลย พี่ jackeyy เสียงหล่อมาเลยครับ
เก้าหกยี่สิบครับ เรียบร้อยครับ
ผมครับ ครับผมครับ พี่เปาสองแสน
พี่ครับพี่ครับเหลือพี่ผมอีกตัวนะครับ
ศูนย์สองด้วยครับ
เหลือเหลือพี่ผมอีกตัวนะครับ น้ำหมด โอ้คุณย่า หัวร้อนเลย เอาไงเอาไงกัดตะกี้พี่ jackeyy ป่ะ
เจอพี่ jackeyy ต้องไปแลนด์ดาวเว้น พี่เค
พี่เค โอ้โหพี่ไปพี่ชาย รถเมื่อกี้เจอพี่ jackeyy ถ้าเราอยู่แล้วหูเราหล่อเลย ถ้าเรายืนนะพี่พี่ชาย อย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวเราต้องแจกจ่ายแล้ว
โดนท่าอะไรวะไอ้เหี้ย
พี่ว่าเราต้องทุ่มหมดตัวเลยทุ่มหมดตัวมามา
อะไรคือทุ่มหมดตัว
มีของอยู่ เลขพี่
คนมันไม่ครบ
เลขอะไรพี่ พี่มีก่อนกี่ตัว
มีอยู่ไปเดบาบาไปเด
พี่ก่อนกี่ตัว
มีอยู่เก้าตัว
เลขอะไรพี่
ของเจ็ดศูนย์หก
เก้าสิบเอ็ดเป็นยี่สิบ โอ้โหหนูก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
แม่งรวยว่ะ
เล่นเทียมมาช่วยเด้
ไปไป go go
ช่วยยิงช่วยยิงได้ปะ
มา
อย่างนี้เสียเสียไม่ได้ด้วยไปพี่ กัดไปกัด
มันอยู่ไหนนะแลนดำ อยู่ไหนนะ
คุณแจ้งเราต้องทุ่มหมดตัวไหมครับ อุ้ย อุ้ย พี่ ตะกี้มอไซค์ชนกับกระบะรถกระบะปิว โอ้ กัสสรุปพี่แจ็คเป็นพ่อนายไหมนี่ พ่อนายไหม
เออพ่อ
เอา เอาไหนบอกตอนแรกเป็นพ่อนาย
พ่อกับพ่อไง
เราต้องรอจริงครับ
เฮ้ยกูว่าเขาเขาเล่นตรงนั้นว่ะ
จริงครับ
เห็นไหมน่ะรถอูใหญ่
ไหน
โอ้โหตรงอูใหญ่เรามาอะไรตรงนี้
ไปดิพี่
ไปพามาวะ
พี่มาร์กหน่อยอูใหญ่ สวย พี่ตะกี้พี่แจ็คกี้แล้วก็พี่เป่าหูยรุ่นใหญ่หมดเลย อุ้ย เออค้าง โอ้ขาดจะหรอ ยังไง กัดกัดรอกันรอเด้ง อุ้ยสวยกัด
ไม่ใช่ไม่หนีพี่เคิร์ด
เฮ้ย ไม่เป็นหรือเปล่า เดี๋ยวภาพไม่ตรงนะครับ เฮ้ย ตีกัดตี กันเล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น โอ้ ไม่ติดว่ะ โอ้หมด สวยเดี๋ยวคนเดียวเสื้อขาวพี่เสื้อขาวกับพี่ชาย เป็นสองแล้ววะ
เดี๋ยวกูชุบให้กูชุบให้ โอ้โหมึงแม่งเป็นคนดีหรอคนดี
รออะไรวะ
รอ
รอรอการปิดจะชุบหน่อย เฮ้ย โอ้ ผิดผิดพลาด
พี่
โอ้ ถึงเวลาโดนไล่คืนแล้วอะ
อยากให้ไปใกล้ๆมรสุมป่ะ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเว้ย
การ์ดชุบก่อนชุบ ชุบไกลๆสวย คุณย่าอย่างนี้ได้อยู่นะครับนี่
ว้าวว้าว
ก็หลบดิเวลามันตีอ่ะ
การก็โยกหัวหลบดิ
เออโหยโยกดิโยกดิโยกดิ
ครับ รับบี้พี่รับบี้
เป็นเราอยู่ทำปะเนี่ย
จังหวัดอะไร
เฮ้ยมาก่อนเถอะพี่บอสร้านตัดผมเว้ยไหวพี่บอส
ไม่ไม่มีรถล็อบบี้
ด่วนเลยตอนนี้ร้านตัดผม
จะทำอะไร
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหมดโอ้หมดตายอีกฝั่งหนึ่งเลยได้ครับเนี่ย
ออกบอกเขาดิออกตายปีละออก
ออกออกหรือเปล่า
บอกบอก
ด้วยกันนะเพื่อนจะเป็นต้อง
ฉันก็จะจำทุกสิ่งที่เรานั้นได้พบได้ผ่านได้มีอยากให้เธอจำไว้ทุกสิ่งที่ทำไว้ baby เรื่องราวที่ทำไว้อยากให้เธอจำ
แค่อยากให้เธอจำฉันเอ้ยแบบที่มันดีแบบที่เธออยากให้เป็นแบบที่ฝันว่าเราโต้ลมคลื่นความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนในเมื่อเราโตขึ้นแม้ไม่มีโอกาสที่จะถึงฝั่งฝันแต่ฉันว่ามันคงจะดีถ้าจะอยู่ฝั่งนั้นชอบที่เราคุยแบบไม่มีความลับฉันไม่อาจดูแลเธอที่อยู่ทางนั้นเพราะในวันที่
จะซ้อมแล้ว
ท้อวันที่เธอร้องวันที่ได้แต่
ถูกแล้วออกนะคะไม่เล่น
เธอขอหากฉันไม่อาจปลอบตอนที่อยากบอก
คุณย่าครับเดี๋ยวหนูไปซ้อมก่อนนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเดี๋ยวหนูมาโกใหม่เมื่อกี้หนูมาโกเพราะว่าไม่รู้ว่าซ้อม บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวหนูมาโกใหม่นะครับคุณย่า โอเคไหม เดี๋ยวเจอกันซ้อมเสร็จ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวหนูมา บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับคุณย่า บุยบุย หลังซ้อมเสร็จเดี๋ยวหนูมา เจอกันครับ